สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชากันต่อ ซึ่งแน่นอนมันเกิดจากปากของผู้หลักผู้ใหญ่ของเขาที่พูดออกมาก็คือนายวัดจำเริญนี่แหละ พูดว่า กุนขแมร์เป็นต้นกำเนิดของมวยไทย คือพูดไม่พูดเปล่าไม่ขอโทษไม่อะไรด้วยซ้ำนะครับจริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีหลักฐานหรืออะไรเนี่ยก็ควรจะพูดกลางๆว่าแต่ละชาติก็มีศิลปะป้องกันตัวเป็นของตัวเองแบบนี้น่าจะดีกว่า ก็อย่างที่นะครับว่าเหมือนให้ท้ายด้วย เพราะว่าอย่างนายเทียโก้เนี่ยพอได้เหรียญพอได้มวยได้แชมป์โลกมวยไทยขององค์กรมวยไทยโลกแล้วโดนลิฟนะครับโดนลิฟแชมป์เนี่ยก็มีการให้ก็คือเหมือนกันยกย่องนะครับทางฝั่งของหน่วยงานรัฐกัมพูชายกย่องแล้วก็โอนสัญชาติให้ตรงนี้แบบนี้มันจะให้คิดยังไงถูกไหมครับมันก็ต้องประมาณนี้แหละและแน่นอนแล้วก็ความขัดแย้งนี้มันก็ทำให้บานปลายต่อเนื่องเลยโซเชียลกัมพูชาก็ขัดแย้งกับโซเชียลไทยอย่างต่อเนื่องแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่ายังยืดเยื้อไปเรื่อยๆคนที่เจ็บที่สุดไม่ใช่คนไทยเลยเพราะว่ามันเป็นแค่การโต้เถียงกันในโซเชียลกันเท่านั้นเองก็ปะทะกันไปปะทะกันมาอาจจะมีขู่มีบลัฟมีเยาะเย้ยมันอาจจะไม่มีอะไรแต่ที่เรารู้ก็คือ โซเชียลของกัมพูชาเนี่ยหารู้ไหมหรืออาจจะรู้แหละแต่ก็ยังอยากจะทำเพราะรู้สึกว่าเหมือนโดนเยาะเย้ยหรือจะไม่รู้ก็ไม่ทราบนะครับก็คือ แรงงานกัมพูชาในประเทศไทยเนี่ยก็ยิ่งโดนรังเกียจมากขึ้นโดนมองมากขึ้นว่าเป็นยังไงเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเนื้อแท้เป็นยังไงเขาอาจจะคอมเมนต์เราอยู่หรือเปล่ามันก็เป็นความระแวงของนายจ้างแล้วก็คนไทยนะครับที่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆกับคนกัมพูชาที่อยู่ในไทยนะครับอย่างก่อนหน้านี้ก็โอ้โหก็มีประเด็นมากมายอย่างที่มีข่าวกันเลยนะครับว่า วัยรุ่นไทยบางคนเห็นคนกัมพูชาแล้วก็ถามว่ากุนขแมร์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้แหมคนกัมพูชานี้ขึ้นทำร้ายคนไทยเลยก็เป็นไปตามนั้นดังนั้นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเกลียนของกัมพูชามากที่สุดไม่ใช่คนไทยนะครับก็คือชาวกัมพูชานี่แหละโดยเฉพาะชาวกัมพูชาที่ทำงานในประเทศไทยมีอย่างที่เราทราบนะครับโดนนายจ้างยกเลิกอย่างต่อเนื่องเลยไม่ต่อสัญญาหลายคนเนี่ยเริ่มตกงานไปสมัครที่ไหนเขาก็ไม่รับแล้ว แรงงานที่เข้ามาแทนครับคือแรงงานที่เป็นชาวเมียนมาซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนที่ฉลาดหัวไวขยันขันแข็งประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าแรงงานกัมพูชาก็คือเขาก็พูดกันว่าไม่ค่อยดีอยู่แล้วล่ะขี้เกียจแล้วก็ชอบรู้มากอะไรประมาณนี้นะครับอย่าเผลอ <laughs> เผลอนี่เป็นนั่งพักอะไรประมาณนี้ เรื่องแบบนี้มันก็ดูท่าจะไม่จบนะครับเพราะถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์นี้ต่อไปแรงงานกัมพูชาโดนยกเลิกมากขึ้นทางฝั่งของชาวกัมพูชาพวกโซเชียลอะไรต่างๆก็คงจะโกรธแล้วก็เจ็บใจมากขึ้นก็ยิ่งว่าไทยแต่ว่าถ้ายิ่งว่าไทยนะครับก็ยิ่งโดนยกเลิกมากขึ้นดีไม่ดีอาจจะไม่เหลือแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยก็เป็นได้นะครับก็ต้องดูว่านโยบายของรัฐบาลใหม่เนี่ยจะว่าไงบ้างคือถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อย่างต่อเนื่องมันไม่จบไม่สิ้นมันจะเกิดความขัดแย้งทางฝั่งเราเกิดไม่สบายใจยกเลิกไปให้หมดเลยนะครับเขาก็อาจจะยิ่งโกรธแค้นมากหรือเปล่าคือพวกโซเชียลต่างๆในของกัมพูชาโดยเฉพาะ ในที่เป็นดาว TikTok เขมรที่อยู่เกาหลีใต้นะแหมคนนั้นน่ะแสบจริงแล้วก็หลายๆคนก็ต้องดูนะครับว่ายิ่งยืดเยื้อเราไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยเราไม่ได้ไปขอเขากินหรือว่าอะไรนะครับก็มีแต่แรงงานกัมพูชาที่อยู่ในไทยเนี่ยที่อาจจะยิ่งโดนผลกระทบมากๆดังนั้นก็นั่นแหละครับผมถ้าพวกโซเชียลกัมพูชาไม่อยากจะให้โดนผลกระทบเยอะไม่อยากจะให้ชาวกัมพูชาต้องมาว่างงานแล้วก็มาแย่งงานกันในกัมพูชานั่นแหละเขาว่างงานเขาต้องกลับมานะครับยิ่งแย่งงานก็ยิ่งลำบากกันก็นั่นแหละต้องหยุดนะครับถ้าไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งหยุดทางฝั่งไทยเนี่ยก็คงจะไม่ได้หยุดง่ายๆแน่นอน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ